สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube อีกสองช่องทางให้กดติดตามรับฟังกันนะครับโอเคมากันที่เรื่องแรกครับที่หยิบยกมาสรุปพูดคุยกันนะครับก็ล่าสุดครับมุมมองของ The White York นะครับ The White York เนี่ยก็มีการแนะนำสโมสรแมนยูนะครับก็คืออดีตต้นสังกัดนั่นแหละให้มีการรีบขายแอนโทนีแนวรุกทางฝั่งขวาของแมนยูออกจากทีมโดยด่วนนะครับโดยที่ The White York มองว่าสโมสรเนี่ยต้องขายนักเตะแบบนี้ออกจากทีมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับมิฉะนั้นแล้วพวกเขาเนี่ยจะเจอกับสถานการณ์เดิมๆในทุกๆปีนะครับการมีนักเตะฝีเท้าปานกลางเซ็นสัญญาแบบระยะยาวแล้วก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้แบบที่พวกเราเนี่ยคาดหวังจากพวกเขาเอาไว้นั่นเองนะครับก็นี่คือมุมมองที่แฟนผีไม่ใช่ส่วนน้อยเลยนะครับเห็นด้วยในทิศทางที่เยอะมากๆนะฮะส่วนอีกมุมมองเรื่องหนึ่งครับก็มาจากไรอันกิกไรอันกิกเนี่ยก็ออกมาชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของทางสโมสรในตอนนี้คือความสำคัญลำดับแรกที่เซอร์จิมแรคลิฟเนี่ยจะต้องเข้ามาแล้วก็จัดการมันนะครับไรอันกิกกล่าวว่านี่คือสิ่งแรกที่เราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงนะวัฒนธรรมของทางสโมสรเพื่อดึงผู้เล่นที่อยากเล่นให้กับแมนยูเข้ามาแล้วก็จะทำทุกอย่างเพื่อชนะเกมให้กับแมนยูนั่นคือเรื่องถัดไปนะครับเราต้องดึงนักเตะเหล่านั้นเข้ามานะครับที่มี mindset หรือว่าแนวคิดแบบนี้นะฮะก็มุมมองตามนี้นะครับน่าสนใจมากนี่คือสิ่งที่เซอร์จิมต้องทำในมุมมองทางไรกิกนะครับขณะที่อังเดโอนาน่าครับตอนนี้โดนวิจารณ์อย่างหนักนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นไม่ว่าจะอยู่กับทางสโมสรหรือทีมชาติที่โดนกดกันไปก็ตรงเป็นตุงอ่ะอย่างที่มีการคอมเมนต์กันออกมานะครับสถิติของทางโอนาน่านะครับในแคมป์ทีมชาตินะฮะเจ้าตัวเนี่ยช่วยเซฟทีมทั้งหมดไปศูนย์ครั้งครับถูกยิงตรงกรอบสามครั้งเข้าทั้งหมดสามประตูนะฮะทำให้เจ้าตัวเนี่ยยิ่งแต่ถูกวิจารณ์ขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูคนแรกในห้าลีกดังในยุโรปเนี่ยที่เสียประตูไปถึงห้าสิบประตูจากในนามสโมสรแล้วก็ทีมชาติรวมกันนะครับแล้วก็แต่ละประตูเนี่ยบางประตูมันก็พอเข้าใจแต่ว่าไอ้ประตูที่สามเนี่ยนะฮะที่เสียเนี่ยหรือหลายๆประตูแล้วกันคือแฟนบอลเนี่ยคอมเมนต์แบบยับเลยนะครับว่าความรู้สึกช้าพุ่งตัวช้าปัญหาเดิมนะครับขาตายยืนนิ่งขาแข็งประจำนะฮะก็ตอนนี้คนปกป้องเนี่ยเริ่มน้อยไปแบบเรื่อยๆนะครับสำหรับอังเดโอนาน่านะฮะถ้าเกิดยังไม่ปรับปรุงกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับขณะที่เจ้าหนูโจฮูกิลครับก็ได้รับโอกาสลงเล่นแบบต่อเนื่องในระหว่างการยืมตัวนะครับจากเกมนัดก่อนมีการตัดเกรดออกมาได้ไปถึงเจ็ดเลยนะฮะเจ็ดเต็มสิบเกมล่าสุดเนี่ยก็ได้ไป หก กจุดเก้า เต็ม สิบ นะครับ ถือว่าสูงแบบต่อเนื่องนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็มีโอกาสจังหวะโหม่งเช็ดแล้วก็ถือว่าเป็นการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมเข้าไปทำประตูได้อีกด้วยนะครับ เกมวันนี้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นที่สุดนะครับ มีโอกาสการยิงหลักๆเนี่ยประมาณ สอง ครั้ง ยิงติดเซฟหนึ่ง แล้วก็ยิงติดบล็อกอีกหนึ่งนะครับ ส่วนสิ่งที่เจ้าตัวต้องปรับปรุงก็คือการมีส่วนร่วมกับเกมที่ยังมีช่องว่างอยู่นะครับ บางช่วงมีประโยชน์มีส่วนร่วมกับเกม บางช่วงหายไป แล้วก็เรื่องของสถิติการสัมผัสบอลการผ่านบอลเนี่ยยังน้อยเกินไปนะครับ ก็เป็นจุดที่ต้องปรับปรุงกันต่อไป แต่ดูแววมีอนาคตที่ดีนะฮะ แล้วก็เพิ่งต่อสัญญาอีกด้วยนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ขณะที่เรื่องราวเกี่ยวกับผู้อำนวยการทางด้านกีฬาหลังจากที่แมนยูเนี่ยมีการแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่เรียบร้อย โดยที่ตัวเลือกยังคงเป็นเดิมๆนะ ก็คือแดนแอสเวิร์ดนะครับ ตามรายงานจาก The Times เนี่ยนะฮะ ก็ระบุกันออกมานะครับ ของทางนิวคาสเซิลนะ แดนแอสเวิร์ดนะครับ เป็นรายชื่อต้นๆที่ อินเนออส ให้ความสนใจนะครับ ในการทาบทาม พอมิเชลเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรคนใหม่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ แดนแอสเวิร์ดเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆของผู้อำนวยการทางด้านกีฬา ส่วนพอมิเชลเป็นหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆนะครับ อ่ะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งจะได้เข้าใจนะฮะ ข้อมูลตามนี้นะครับที่มีการเล่นข่าวออกมาจากสื่อดังๆ ส่วนโอมาเบราด้าครับ ซี อี โอ คนใหม่ของแมนยูเนี่ยนะครับ ก็มันมีการขุดกันเกี่ยวกับก่อนที่จะมีการแต่งตั้งเบราด้าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับ จากสกายปอร์ตเนี่ยเขาก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่าจริงๆเนี่ยกลุ่ม Ineos มีส่วนผลักดันให้มีการแต่งตั้งโอมาเบราด้าเข้ามาเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของทางสโมสรแมนยูเรานะครับ โดยที่การดำเนินการเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นการดำเนินการที่ปกปิดเป็นความลับนะฮะ แล้วก็ดำเนินการดีลแบบเงียบๆและรวดเร็วนะครับ เบราด้ารู้ถึงความสนใจจากสโมสรแมนยูแล้วก็โปรเจกต์หลังจากนี้ที่ Ineos เนี่ยเข้ามาแล้วก็อยากวางโปรเจกต์แบบนี้แบบนี้ที่มันน่าสนใจมากกว่าเมื่อก่อน เบราด้าก็ไม่ได้แบบมีการปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว แล้วก็เห็นแล้วเนี่ยก็ต้องการงานดังกล่าวทันทีนะครับในการมาเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของทางแมนยูนะครับ จุดสำคัญก็คือเรื่องของการปกปิดเป็นความลับเนี่ยเงียบเลยนะ คือมารู้อีกทีเนี่ยมันมีการแต่งตั้งแล้วอะเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการคาดการไปแบบชองโคสบองบ้างนะครับ แล้วก็อีกหลายคนบ้างนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยบลองเนี่ยก็ไปเป็นบอร์ดระดับสูง แต่ว่าไม่ใช่ตำแหน่ง ซี อี โอ ที่เบอร์ด้าเนี่ยรับตำแหน่งมา หรือว่าตำแหน่งของริชาร์ดอาโนเก่านั่นแหละนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราทำความเข้าใจครับก็คือ Ineos เนี่ยมีส่วนเกี่ยวกับการตัดสินใจดีลดังกล่าวนี้นะ ไม่ใช่แบบเกรลเซอร์เป็นคนตัดสินใจนำเงินเข้ามานะครับ Ineos เป็นคนเลือกด้วยนะฮะ อาจจะมีเกรลเซอร์เข้ามาเกี่ยวข้องแหละ แต่ว่า Ineos เนี่ยก็เกี่ยวข้องเช่นเดียวกันนะครับ The Times เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลอีกนะครับว่า ซี อี โอ คนใหม่ของแมนยูเนี่ยถามว่ามันเกิดคำถามตรงนี้ครับ เจ้าตัวเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำดีลให้กับซิตี้แล้วก็เชื่อมโยงไปที่ซิตี้เนี่ยกำลัง โดนข้อหาประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อหาได้นะครับในกระแสข่าวที่มีการเล่นกันออกมาเนี่ยเบอร์ราด้าที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาไปมีส่วนเกี่ยวกับพวกดีลดังกล่าวไหมหรือว่าข้อหาเหล่านั้นไหมตามรายงานจากเดอะไทม์เขาบอกว่าเคลียร์ครับไม่ได้มีบทบาทใดๆในการสนับสนุนหรือทำข้อตกลงเกี่ยวกับทางด้านการเงินไปมีส่วนร่วมเกี่ยวกับข้อหาดังกล่าวนี้นะฮะเบอร์ราด้าคนละส่วนกันนะครับเพราะฉะนั้นเคลียร์ในจุดๆนี้นะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะครับแล้วก็ดีแอตแลนติกให้ข้อมูลย้อนกลับไปอีกนะครับที่น่าสนใจก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโอมาเบอร์ราด้าเนี่ยโดนวางเอาไว้ว่าจะมาเป็นตัวแทนของเฟอร์รานโซเดโนแล้วก็ซิกินะครับที่เป็น director แล้วก็บอร์ดระดับสูงของทางซิตี้ในยามที่ทั้งคู่เนี่ยเตรียมวางมือแล้วก็เบอร์ราด้าเนี่ยจะเป็นคนเข้ามาทดแทนในอนาคตนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ได้แบบเลือกอยู่กับซิตี้ต่อไปนะครับรวมไปถึงก่อนหน้านั้นทางเบอร์ราด้าเนี่ยได้รับการทาบทามจาก เอ็น เอฟ แอล นะครับในบทบาทใดบทบาทหนึ่งนี่แหละไปรับตำแหน่งนะครับเป็นบทบาทที่น่าสนใจซึ่งเบอร์ราด้าเนี่ยเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นน่ะแล้วก็อยากเรียนรู้เกี่ยวกับวงการกีฬาหลายๆประเภทนะครับคล้ายๆกับเซอร์เดฟเวลฟอร์ดที่แบบรู้ทั้งฟุตบอลรู้ทั้งจักรยานพวกรถยนต์อะไรต่างๆนะครับคือหลากหลายนะฮะเบอร์ราด้าจะเป็นคนแบบนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวเลือกที่จะมุ่งมั่นกับการอยู่กับทางซิตี้ต่อไปเพราะฉะนั้นฉันเห็นว่าเขาก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็รักฟุตบอลมากกว่าในฝั่งของอาโนแล้วก็ทางฝั่งของเอ็ดแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งสองรายก่อนหน้านั้นน่ะมันเป็นสายแบบธุรกิจนะฮะความรอบรู้เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่เบอร์ราด้าเนี่ยสายธุรกิจจริงนะครับสายการตลาดจริงแต่ว่าความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยมันก็ควบคู่กันมาเพราะฉะนั้นสบายใจได้ส่วนในอนาคตดีไม่ดีเราไม่รู้นะครับต้องรอดูกันต่อไปหลังจากนี้แต่ว่าโปรไฟล์ก็ถือว่าท็อปเหมือนกันเกรด A เหมือนกันนะครับถ้าไม่เกรด A เนี่ยก็ไม่ได้แบบอยู่เบื้องหลังของทางซิตี้ถูกไหมครับอ่ะจุดนี้ก็เป็นจุดที่ตั้งคำถามแล้วก็ได้คำตอบที่น่าจะชัดเจนอยู่นะครับส่วนกระแสข่าว gossip ทิ้งท้ายกันนะครับในรายของคาเซเมโร่ครับมีกระแสข่าวกันออกมาว่าแมนยูพร้อมขายคาเซเมโร่ออกจากทีมแบบขาดทุนนะครับอย่างช้าที่สุดก็คือในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับค่าเหนื่อยที่สูงด้วยแล้วก็มีข่าวว่ากลุ่ม Ineos เนี่ยมองว่าดีลของคาเซเมโร่เนี่ยมันไม่ work ด้วยตั้งแต่แรกนะฮะแล้วก็เตรียมเปลี่ยนถ่ายกันออกไปแล้วก็มองหานักเตะรายใหม่เข้ามาปลายทางถ้าเกิดอยู่ในยุโรปเนี่ยอาจจะเป็นลีกอิตาลีหรือไปอยู่กับลีกซาอุเลยก็ได้เหมือนกันนะครับก็มีข่าวเหมือนกันส่วนตัวแทนเนี่ยนะครับตอนนี้แมนยูเนี่ยมีข่าวว่ากลุ่ม Ineos เนี่ยกำลังวางแผนเกี่ยวกับการเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ซึ่งกองกลางที่แมนยูมีข่าวแล้วก็ Ineos เตรียมนำมาเข้าทีมให้เนี่ยแน่นอนครับว่าตอนนี้มันมีการ list รายชื่อประมาณ สี่ถึงห้า list รายชื่อแล้วแหละตามมุมมองของดีนโจนนะนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็น่าจะมี รายชื่อของกองกลางของเรอัล โซซิดัดอย่างมาติน ซูเบเบนดี้หนึ่งรายนะครับที่เชื่อกันได้ว่าแมนยูน่าจะมีการดำเนินการหรือมีการใส่ list รายชื่อเอาไว้แล้วเป็นนักเตะที่น่าสนใจแล้วก็พร้อมที่จะมีการดำเนินการในช่วงซัมเมอร์นะครับเป็นที่เข้าใจว่าเซอร์จิมเนี่ยก็พร้อมที่จะทุ่มเม็ดเงินในการให้แมนยูเนี่ยซื้อตัวมาติน ซูเบเบนดี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้ซึ่งราคาของมาตินอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นะครับเป็นค่าฉีกสัญญานั่นเองนะฮะในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยก็ได้มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มทั้งมาติน ซูเบเบนดี้แล้วก็คูโบะเนี่ยมาหลายครั้งแล้วด้วยนะครับในช่วงซีซั่นนี้นะฮะซึ่งก็มองได้ว่ามาติน ซูเบเบนดี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกของหรือตัวแทนของทางคาเซมิโร่ได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยคล้ายๆกันแต่ในรายของซูเบเบนดี้เนี่ยต้องบอกว่ามีบิ๊กบิ๊กทีมในยุโรปนะสนใจเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูถ้าอยากได้ก็ต้องรีบหน่อยนะครับในรายของโชโปมูติงนะครับตามข้อมูลจากโรมาโนมีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าจริงๆแล้วบาเยิร์นเนี่ยหวังว่าจะให้โชโปมูติงเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปนะแต่ถ้าเกิดมีสโมสรในลีกอังกฤษหรือว่าทีมไหนสนใจแล้วก็พร้อมมาด้วยเม็ดเงินที่เหมาะสมในเรื่องการยืมตัวหรือว่าซื้อแบบถาวรเนี่ยทางบาเยิร์นก็พร้อมเปิดโอกาสให้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับโดยทั่วไปแล้วแนวคิดทั่วไปก็คือบาเยิร์นต้องการเก็บนักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้กระแสข่าวโมติงกับแมนยูมันก็เงียบไปแล้วแหละนะฮะแมนยูก็จะเน้นในเรื่องของขาออกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับขาเข้าก็เงียบเลยนะครับส่วนใหญ่มีแต่ข่าวส่วนในรายของโตดิโบนะครับโรมาโนออกมา confirm นะครับว่านักเตะรายนี้เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยในช่วงมกราคมเนี่ยจะไม่ถูกขายในช่วงตลาดรอบนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ chelsea เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่มีการสอดส่องแล้วก็ให้ความสนใจแต่ว่ายังไม่ได้มีการเจรจากับทางสโมสรนีสอย่างเป็นทางการเนื่องจากว่านีสเนี่ยไม่ต้องการขายในช่วงตลาดรอบนี้แล้วก็นีสเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของการเพิ่มเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวโตดิโบด้วยนะครับอาจจะไม่ใช่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรเหมือนกับซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับราคาถูกเนี่ยมันเลยมาละแต่ถ้าเกิดมาซื้อในช่วงหลังจากจบซีซั่นผลงานแบบนี้อาจจะมีสูงกว่านี้นะครับแต่โอเคการย้ายในช่วงมกราคมเนี่ยเป็นการย้ายที่ซับซ้อนนะเพราะฉะนั้นการย้ายจะไม่เกิดขึ้นมารอดูกันในช่วงซัมเมอร์แล้วก็แมนยูยังคงเป็นปลายทางของโตดิโบเช่นเดียวกันนะครับทางฝั่งของผู้อำนวยการทางกีฬาของนีสก็ยืนยันเหมือนกันนะว่าโตดิโบเนี่ยจะยังคงอยู่กับทางสโมสรต่อไปจนจบซีซั่นเป็นอย่างน้อยนะฮะก็เป็นการเน้นย้ำแล้วก็ข้อมูลที่น่าเชื่อถือทั้งฝั่งของโรมาโน่แล้วก็จากตัวของทางสโมสรเองนะครับโอเคก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ